สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไหนเอามาลองซินะคะ วันนี้เป็นการรีวิวแบบนอกสถานที่ที่จริงไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่พอดีแบบว่า เราเพิ่งเคยลองเนาะเราก็เลยแบบว่าอยากรีวิว อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ารีวิวอะไร วันนี้เรามารีวิวกาแฟ พอดีออกมาทานกาแฟนะคะ แล้วทีเนี้ย ใกล้ๆบ้านนี่แหละ แล้วทีเนี้ยเราก็มาเจอแบบร้านกาแฟร้านหนึ่ง ร้านเปิดใหม่แถว โรงพยาบาลพุทธมณฑลนะคะ นี่ค่ะ ร้านเขาชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคะ Weasel นะคะ Weasel Coffee ซึ่งตัวนี้เป็นกาแฟชะมดนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยลองแล้ว ก็อาจจะรู้แล้วเนาะว่ารสชาตินางเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้เล็กยังไม่เคยลอง เล็กก็เลยสั่งเอสเปรสโซ่มา1ช็อตนะคะ น่าจะช็อตหนึ่งแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเป็นยังไง ส่วนเฮียเขาก็เรียบร้อยไปแล้ว1ช็อตแล้วพาลูกไปวิ่งแล้วนะคะ ก็คืออยากรีวิวเนาะเผื่อใครแบบว่าอยากเปลี่ยนแบบเมล็ดกาแฟอย่างเงี้ย เพราะว่าเราชอบกินกาแฟอยู่แล้วเนาะคือแบบ เราก็เลยอยากลองจะลองอะนะ แต่กลิ่นเขาหอมมากเว้ยหอมไหมหอมไหมได้กลิ่นไหมคะอ๋อไม่ได้กลิ่นเนาะเพราะว่าอยู่ หอมหอมค่ะ หอมมาก คือแค่กลิ่นก็ตื่นแล้วปะ กลิ่นก็ตื่นแล้วนะเอาจริงๆอะ แต่เฮียเขากินไปแล้วเราอวดของเฮียหน่อยว่าเฮียเขากินไปแล้วจริงๆเขาบอกว่าดีมากเขากินเสร็จแล้วเขาก็ลุกออกไปเล่นข้างนอกเลย โอเคค่ะ Thitika จะดื่มแล้วนะคะ Thitika จะดื่มแล้ว หอมหอมหอม ก่อนดื่มแก้วเนี้ยฝากอันนี้หน่อยสิคะฝากไอ้เพจ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่เล็กแชร์ใน Facebook อ่ะ ที่มันเกี่ยวกับกาแฟอ่ะนั่นแหละไปอ่านหน่อยนะเราชอบมากเลย หอมหอมหอม ร้านอะไรนะเดี๋ยวก่อนเราก็ลืมเนาะ ร้าน Weasel Coffee หน้าโรงพยาบาลพุทธมณฑลนะคะ ตรงข้ามกันเลย กินแล้วนะ แบบนี้ไหม อันนี้เพลงค่ะคน รสนุ่ม คือแบบกลืนไม่ยากเลยนะนุ่มปากแล้วปากเหมือนนุ่มอ่ะ ปากนุ่มๆเหมือนไอ้อะไรนะเขาเรียกว่า เหมือนกินดาวนี่ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น อร่อยมาก คอกาแฟไม่ควรพลาดเนาะ แต่ ถ้าเป็นแบบว่าที่อื่นอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมีร้านแบบนี้อยู่เนาะเราก็ไม่รู้เขาน่าจะเป็นแบบแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เล็กมาเจอที่หน้าโรงพยาบาลพุทธนะคะใครที่อยู่แถวศาลายาอะไรอย่างงี้เนาะ มหิดลอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยเนี่ยหน้าโรงพยาบาลพุทธเข้าซอยหน้าตลาดเฮียชัยนะคะเข้ามาเลย แล้วก็อยู่หน้าโรงพยาบาลพุทธมณฑลนะคะง่ายๆหาเจอง่ายๆนะคะร้าน Weasel Coffee นะคะฝากไปด้วยเนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำเขาละเพราะว่า เราชอบว่ะมันนุ่มดี ไม่แพงนะคะไม่แพง อร่อยแต่ถ้าใครแบบว่าชอบอาราบิก้าเขาก็มีอยู่แล้วแหละ แต่เราลองแบบชะมดเขาบอกว่านาง import แบบว่าที่ไหนอะเมืองดาลัดป่ะเมื่อกี้แอบเห็นป้ายหน้าร้านเมืองดาลัดประเทศเวียดนามนะคะ คือที่จริงเราก็เคยได้ยินนะได้ยินแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเจอตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ยกาแฟชะมดแต่ก็ไม่เคยลองวันนี้ลองแล้วเนาะอร่อยถูกใจค่ะ โอเคค่ะฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะคะก็รีวิวชิวๆเนาะ ไม่หนักไม่หน่วงนอกสถานที่บ้างอะไรบ้างจะได้ไม่เบื่อนะคะหมายถึงตัวเองนี่แหละไม่เบื่อโอเคค่ะยังไงก็ฝากกดกระดิ่งนะคะกด Subscribe ติดตามช่อง Thitika Thadsri นะคะก็ ขอขอบคุณนะคะทุก follow เลยถึงแม้ว่ามันจะไม่มากไม่มายแต่ก็แบบ เห็นแล้วปลื้มปริ่มมากๆเลยค่ะสำหรับ EP นี้ก็ บ๊ายบายเนาะหมดแล้วว่ากาแฟอ่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราก็ทำธุระกันต่อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย